ถ้าคนไข้มาจัดฟันไม่ได้ต้องทำอย่างไร ทันตแพทย์สุภฤษฉันทชัยมงคล หมอต้นครับ คุณหมอประจำคลินิกทันตกรรมสมายซัน ขอเกริ่นก่อนนะครับ โดยปกติแล้วในการจัดฟันจะมีขั้นตอนที่สำคัญก็คือการปรับเครื่องมือจัดฟันจำเป็นจะต้องมาอย่างต่อเนื่องในตลอดทุกๆเดือน การที่มาปรับเครื่องมือจัดฟันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จะส่งผลให้การจัดฟันเป็นไปได้ตามแผนอย่างรวดเร็ว ดังนั้นถ้ามีความจำเป็นที่จะมาปรับเครื่องมือจัดฟันไม่ได้จริงๆ ก็ควรเลื่อนนัดมาใหม่ภายในสัปดาห์นั้นๆ หรือรีบแจ้งให้หมอทราบ หมอจะแบ่งเป็น2กรณีนะครับ คือไม่นานและนาน ในข้อแรกไม่นานก็คือสามารถมาใหม่ได้ในสัปดาห์นั้นๆเลย หรือไม่เกิน1เดือนจากนัดหมายเดิม ยกตัวอย่างเช่น ติดธุระในวันและเวลาที่นัดหมายก็ควรนัดหมายมาใหม่ภายใน1สัปดาห์ ในกรณีนี้เป็นเหตุที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ แต่ถ้าหากคนไข้ทราบล่วงหน้าก่อนอยู่แล้ว ก็สามารถติดต่อมายังคลินิกเพื่อขอนัดหมายมาก่อนวันนัดเดิมเล็กน้อยได้เลย ถ้าคนไข้รีบติดต่อมาก่อนวันนัด ก็จะมีโอกาสที่จะได้เลือกวันและเวลาได้มากกว่า ในข้อ 2 คือแบบนาน ก็คือต้องเป็นการปรับเครื่องมือจัดฟันไปมากกว่า 3 เดือน 6 เดือน ยกตัวอย่างเช่น ไปอยู่ต่างจังหวัด ไปอยู่ต่างประเทศ หรือจะต้องไปคลอดลูก ก่อนหน้านั้นคนไข้ก็ควรจะนัดหมายมาปรับเครื่องมือจัดฟัน และแจ้งกับหมอว่ามาไม่ได้นานเท่าไหร่ หมอก็จะได้ป้องกันฟันไม่ให้ฟันเคลื่อนไปในตำแหน่งที่ไม่ควรไป แล้วหลังจากนั้นก็รีบกลับมาพบหมอให้เร็วที่สุด โดยระหว่างนี้ก็จะต้องระมัดระวังไม่ให้เครื่องมือจัดฟันหลุด และดูแลความสะอาดให้เป็นพิเศษด้วยนะครับ การจัดฟันจะได้ไม่ผิดแผนการรักษา แต่ก็อาจจะมีการเพิ่มระยะเวลาในการจัดฟัน หรือจำนวนครั้งของการปรับเครื่องมือจัดฟันออกไปอีกเล็กน้อย
ทันตกรรมสมายซัน อยู่ในซอยข้างๆบิ๊กซีพระราม2 สาขา 2 ตรงข้ามโลตัส เข้าซอยมา 100 เมตรค่ะ